รักแสนอันตรายจากหวานใจยัยตัวร้ายของผม ตอนที่สอง ไม่สนโลก สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆ พบกับพวกเรา HCG TV วันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมกันดีกว่าครับ ครึ่งปีต่อมา พิธีเปิดการศึกษาโรงเรียนมัธยมปลายนิวาชิมินามิ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนครับ อันกระผมนี้มีชื่อว่าคาวาสุจิฮารุกะ จากโรงเรียนมัธยมต้นมิซุงิ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก รู้ตัวอีกทีเราก็ขึ้นม.ปลายแล้ว ชีวิตที่น่าเบื่อนี้ จะต้องวนไปวนมาอีกนานแค่ไหนกันนะ ฉันมาจากโรงเรียนมัธยมต้นหญิงเมลัยค่ะ หืม ชื่อของฉันคือ โทคาโนะคิซากิ ฮิถ่ายรูปหมู่กันตอนสิบโมง ตั้งแถวสองแถวเรียงตามที่นั่ง ไม่น่าเชื่อนะ ว่าเราจะมาอยู่โรงเรียนเดียวกันได้ เออ บังเอิญจังเลยนะ แต่ฉันดีใจนะ เพราะฉันยังไม่มีโอกาสได้ตอบแทนคุณเลย หลังจากวันนั้น ฉันก็ไม่ได้คุยกับผู้หญิงคนนั้นอีก ได้ฟังอย่างนั้นผมก็ดีใจ แต่ผมไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยนะ ไม่เลยจ้ะ ที่ทุกอย่างดีขึ้นขนาดนี้ เป็นเพราะคุณคนเดียวเลย อืม มา เอาเถอะ ถ้าเธอว่าอย่างนั้นแล้วก็นะ แต่เราเป็นเพื่อนร่วมห้องกันแล้ว ไม่ต้องพูดเป็นทางการขนาดนั้นก็ได้ คุณพูดถูก อะ เธอพูดถูกจ้ะ <laughs> ใจเย็นๆสาวน้อย เอาละเด็กๆ เรามาเข้าแถวถ่ายรูปห้องกันดีกว่านะ อย่าลืมเข้าแถวตามเลขที่นั่งนะครับ ยังไงก็ตาม ผมขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เช่นกันค่ะ ไม่สิ เช่นกันจ้ะ ต่อไปเป็นผู้ช่วยห้องสมุด มีใครเสนอตัวไหมจ๊ะ ไม่งั้นจะสุ่มเอานะ ตอนม.ต้นเราก็เคยเป็นมาแล้วนี่ เพราะงั้นทำอีกสักรอบจะเป็นไรไป Perfect งั้นตกลงเป็นพวกเธอสองคนนะ หืม ฮะ ยาโฮ ทั้งหมดนี้ก็คือกิจกรรมปีนี้ของคณะกรรมการห้องสมุดนะครับ สำหรับนักเรียนม ห้า ม หก อย่าเพิ่งไปไหนนะ ไม่น่าเชื่อนะ ว่าเรา ไม่สิ ผมพูดไปแล้วนี่นา บังเอิญจังเลยใช่ไหม เธอชอบอ่านหนังสือหรือเปล่าคาวาสุจิคุง อืม ผมก็อ่านหนังสือบ้างนะ แต่สิ่งที่ผมหลงใหลที่สุดคือเรื่องสยองขวัญ เรื่องสยองเหรอ ใช่ ไม่ว่าจะเป็นหนังหรือเกม นิยายก็ด้วยนะ ผมยังชอบไปสำรวจบ้านผีสิงด้วย มันเลยทำให้เจอเธอวันนั้นไง จริงด้วย มาคิดดูอีกที ตอนนั้นก็บังเอิญ ไม่สิ หรือจะเป็นโชคชะตา กันนะ หืม อ่ะฉฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น ฉันแค่คิดว่ามันต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ถึงได้บังเอิญกันขนาดนี้ ไม่ต้องลุกลี้ลุกลนขนาดนั้นก็ได้ เอ็งมันเจ้าเล่ห์จริงๆ คาวาสุจิ อีหยังวะ นายพูดเรื่องอะไร โทกาโนะจังไง เพิ่งเริ่มเรียนไม่ทันไร พวกเอ็งสองคนก็จูจีกันแล้วล่ะ ฉันยังไม่ได้คุยกับสาวๆสักคนเลย
เจ้านี่มันแค่อิจฉาเท่านั้นแหละ
อืม น่าสนใจนะ เดี๋ยวฉันไปเติมน้ำก่อน เฮ้ย อย่ามาทำมึนนะเว้ย นี่ฉันพูดถึงนายอยู่นะ การสนิทกับสาวๆนี่เป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันของเจ้านั่นหรือไงกัน ฮารุมันก็เป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่มอต้นแล้ว เจ้านั่นมันเป็นคนดีนะ แถมเป็นกันเองด้วย เสียอย่างเดียวที่ชอบใจลอยบ่อยๆ เป็นคนที่ว่าถ้าอยู่ดีๆวันใดวันหนึ่งจะหายตัวไปก็ไม่ต้องตกใจอะ แบบนั้นมันไม่แปลกไปหน่อยเหรอฟะ
พวกไม่สนโลกสินะ อัวเองก็อยากให้โลกนี้ระเบิดหายไปเหมือนกัน เวลาอะไรไม่ดีเกิดกับอัวขึ้นมา
<laughs> โหดกว่านี้มีอีกไหมฟะวาตาราชิ ไม่สนโลก อย่างนั้นเหรอ ก็จริงนะนะ ถ้ามีสาวๆมาคอยจ้องเรา เป็นใครก็ต้องหัวใจเต้นแรงใช่ไหมล่ะ ไม่แปลกที่คนจะมองว่าเราเบื่อหน่ายกับชีวิต
อ้าวเฮ้ย ล้น
รอฉันด้วยสิสมชาย
ถ้ารอเดี๋ยวไปดู HCG TV ไม่ทัน เรียงความสำคัญที่ถูกด้วยครับ
แล้วเจอกันนะจ๊ะคาวาสุจิคุง อืม เช่นกัน พวกนายล่ำลาหน้าป้ายรถเมล์เนี่ย ไม่เหมือนเพื่อนเขาทำกันนะ ทำไงได้ ก็เธอขอร้องมานี่ อีกอย่างรถเมล์ของพวกเราก็กว่าจะมา ใช่ แต่มันก็ หัวจะปวด คาวาสุจิคุงใช่ไหม พอจะมีเวลาว่างสักสองสามนาทีหรือเปล่า นี่เองยังมีสาวๆโรงเรียนอื่นอีกเลยเนี่ย ฉันไม่ได้เลี้ยงแกให้โตมาเป็นคนแบบนี้นะฮารุ แล้วนายมาเลี้ยงฉันตอนไหนฟะริวจี อีกอย่าง เธอคนเนี้ย เราเคยเจอเมื่อตอนนั้นนี่
ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบสามารถกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเรานะครับ ส่วนตอนหน้าจะเป็นอย่างไร ไว้มาดูกันคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ